สองคำถามง่ายๆที่จะช่วยให้คุณทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นทำน้อยแต่ว่าได้มากๆนะครับคำถามที่หนึ่งนะครับคุณก็ลองถามตัวเองก่อนว่าถ้าไม่มีสิ่งนี้ชิ้นส่วนนี้หรือกระบวนการหรือว่าขั้นตอนนี้เวลาที่ส่งมอบให้กับลูกค้าเนี่ยลูกค้าบ่นหรือเปล่านะครับถ้าคำตอบคือลูกค้าบ่นลูกค้าจะน้อยลูกค้าจะไม่ชอบทำไมเสียเงินแล้วไม่ได้สิ่งนี้เนาะยกตัวอย่างเช่นจ่ายเงินซื้อ iPhone แล้วไม่ได้ iPhone ได้แต่กล่องลูกค้าบ่นถูกต้องไหมครับหมายความว่ายังไงสิ่งที่เรากำลังจะตัดออกเนี่ยตัดออกไม่ได้ครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องการให้คุณค่ากับข้างกันเราจะต้องใส่เข้าไปมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นซื้อ iPhone หนึ่งเครื่องได้ iPhone สองเครื่องอย่างเงี้ยลูกค้าชอบแสดงว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ลูกค้าให้คุณค่าเนาะกระบวนการทำงานก็เช่นเดียวกันครับลองไปหาดูว่ากระบวนการไหนที่ถ้าไม่มีแล้วลูกค้าจะบ่นนะครับพยายามเพิ่มเข้าไปทำให้มันดีกว่าเดิมลูกค้าจะได้ประทับใจนะครับอันเนี้ยทำน้อยได้มากแต่ถ้าเกิดลูกค้าบอกไม่ฉันไม่ได้บ่นโอเคไหมครับลองถามอีกสักรอบนึงว่าแล้วถ้าไม่มีอ่ะเราอ่ะทำงานได้ไหมนะครับถ้าคำตอบคือลูกค้าไม่บ่นก็จริงแต่ถ้าไม่มีอ่ะเราทำงานลำบากยกตัวอย่างเช่นพวกสลิปเอกสารต่างๆที่ใช้แลกเปลี่ยนทางด้านการเงินเนาะ พี โอ พี อาร์ Invoice อย่างเงี้ยลูกค้าได้ของไปแล้วเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องเอกสารบางคนนะเออแต่ว่าเราอ่ะถ้าไม่มีเราจะเรียกเก็บเงินไม่ได้ไอกระบวนการเนี้ยครับผมจะเรียกมันว่าลดได้ลดโอเคไหมครับเพราะว่าไม่ใช่สิ่งที่ลูกค้าอยากได้แต่ถ้าเราไม่มีทำงานไม่ได้เนาะแต่ว่าเราสามารถจะลดมันได้เราก็จะมีเวลาเหลือเพิ่มไปทำไอ้อย่างแรกนั่นเองเนาะส่วนถ้าเกิดอีกกรณีหนึ่งครับคือถ้าคุณถามแล้วว่าลูกค้าไม่ได้อยากได้แล้วตัวคุณเอง ก็ไม่ได้ต้องการอ่ะอันนี้ให้เลิกไปเลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์กับใครเลยลูกค้าก็ไม่ได้ต้องการคุณก็ไม่ได้อยากให้มันมีสิ่งนี้เนาะยกตัวอย่างเช่นพวกกระบวนการรออย่างนี้เป็นต้นเนาะลูกค้าก็ไม่ได้อยากรอถูกไหมครับอ่ะตัวพนักงานเองเวลาทำงานก็ไม่ได้อยากจะเสียเวลารอถูกไหมอย่างเงี้ยเราเลิกได้เลิกนะครับหาวิธีทำยังไงก็ได้ให้ไม่ต้องมีกระบวนการนี้อ่าประมาณนี้นะครับลองเอาไปใช้ดู